สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูมินทุกคนนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกันในเช้าวันพุธนะคะ เด็กๆค่ะกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 ของเรานะคะ เรายังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ เด็กๆค่ะในเรื่อง ผิวสัมผัส รูปร่างและรูปทรงนั่นเองนะคะ สำหรับ เช้าวันจันทร์นะคะ และเช้าวันอังคารที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้นะคะสองสาระไปแล้วใช่ไหมคะ ในเช้าวันจันทร์เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาระที่1นั่นก็คือผิวสัมผัสน่ารู้ และเมื่อวานในเช้าวันอังคาร เราเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้ที่2นั่นก็คือรูปทรงต่างๆนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ เช้าวันพุธที่สดใสของเรา เราจะมาเรียนรู้ในสาระที่3นะคะ เด็กๆคะสาระที่3ของเรา นั่นก็คือรูปวงกลมและวงรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าเอ๊ะ วงกลมและวงรีของเรานะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ วงกลม วงรี วงกลม รูปวงกลมเป็นเส้นโค้ง แบบปิดที่แบ่งระนาบออกเป็นพื้นที่ให้กับพื้นที่ภายนอกนะคะ เด็กๆคะภายในรูปวงกลมเรียกว่าจาน ต่อมานะคะ รูปวงรี รูปวงรีเป็นเส้นโค้งนะคะ ทางคณิตศาสตร์ ซึ่งล้อมรอบจุดโฟกัส2จุดและทำให้ผลรวมของระยะทางจากจุดบนสุดเส้นโค้งไปหาจุดโฟกัสแต่ละจุดเป็นค่าคงที่ เรามาดูคำศัพท์นะคะ วงกลม ภาษาอังกฤษอ่านว่า circle เด็กๆอ่านตามครูมินนะคะ circle circle แปลว่าวงกลมนั่นเองนะคะ ส่วนวงกลมในภาษาจีนอ่านว่าหยวนเฉียนหยวนเฉียนหยวนเฉียน แปลว่าวงกลมนั่นเองนะคะ วงกลม ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะ วงกลมภาษาอังกฤษอ่านว่า circle นะคะ เด็กๆค่ะ circle ส่วนภาษาจีนอ่านว่าหยวนเฉียนหยวนเฉียนนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะเรามาดู รูปทรงนะคะ รูปทรงต่างๆนะคะ ที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ วันนี้ครูมินนำตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูและได้เรียนรู้นะคะ รูปทรงที่เป็นวงกลมนะคะ ได้แก่อะไรคะเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ โดนัทนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ส้มนะคะ เด็กๆคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าผลส้มจะมีลักษณะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ แตงโมนะคะ แตงโมของเรานะคะ ก็มีรูปร่างลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะองุ่นนะคะองุ่นก็จะมีทั้งที่เป็นวงกลมแล้วก็เป็นวงรีนะคะองุ่นนะคะมีสองแบบนะคะ เป็นวงกลมก็มีใช่ไหมคะ เป็นวงกลมเล็กๆติดกันเป็นพวงนะคะ ต่อมานะคะเชอรี่นะคะ ผลของลูกเชอรี่นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะ ล้อรถยนต์ล้อรถจักรยานหรือแม้แต่กระทั่งล้อรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมนะคะ ต่อมาค่ะ ลูกฟุตบอลนะคะ ลูกฟุตบอลก็มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ และ ลูกบาสนะคะ เด็กๆคะลูกบาสก็มีลักษณะเป็น ทรงกลมเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะอะไรเอ่ยอยู่บนท้องฟ้านะคะส่องแสงสว่างมาให้เรานะคะ นั่นก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ และ สุดท้ายนะคะ เม็ดกระดุมนะคะ เด็กๆคะกระดุมที่อยู่บนเสื้อผ้าบนกางเกงของเรานะคะ กระดุมก็มีลักษณะเป็นวงกลมเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะเด็กๆคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ สิ่งของต่างๆนะคะ ที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม ที่ครูมินนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆดูนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ รูปวงรีนะคะ เด็กๆคะ วงรีนะคะ วงรีภาษาอังกฤษอ่านว่า oval oval นะคะ oval แปลว่าวงรีนะคะ ส่วนวงรีในภาษาจีนอ่านว่าถั่วหยวนสิงนะคะถั่วหยวนสิงนะคะถั่วหยวนสิงในภาษาจีนก็แปลว่า วงรีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูสิ่งของต่างๆที่มีลักษณะเป็นวงรีนะคะ ไข่ใช่ไหมคะเด็กๆคะรูปร่างลักษณะของไข่จะเป็นวงรีนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะไข่ห่านไข่นกกระทานะคะรูปร่างลักษณะของไข่แต่ละประเภทนะคะจะมีรูปร่างเป็นวงรีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อะโวคาโดนะคะอะโวคาโดก็มีรูปร่างลักษณะเป็นวงรีนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะ สับปะรดนะคะสับปะรดของเรานะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นวงรีนะคะคล้ายๆวงรีนะคะจะไม่ใช่วงกลมนะคะ ต่อมานะคะมะเขือนะคะมะเขือม่วงนะคะมะเขือก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายวงรีนะคะแต่ไม่ใช่ว่ามะเขือทุกอย่างเป็นวงรีนะคะเป็นวงกลมก็มีนะคะแต่วันนี้ครูมินนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะ ลูกโป่งนะคะลูกโป่งของเรานะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นวงรีนะคะ ค่ะสำหรับภาพที่ครูมินนำมาให้เด็กๆได้ดูและได้เรียนรู้นะคะนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆนะคะก็จะมีเกี่ยวกับภาพที่เป็นวงกลมแล้วก็วงรีใช่ไหมคะเพราะในวันนี้เราเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับวงกลมและวงรีนั่นเองนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงนะคะของวงกลมและวงรีนะคะ วันนี้ครูมินก็มีคุณค่าพระวรสารในสาระการเรียนรู้มาฝากกันนะคะสาระการเรียนรู้นี้นะคะเราจะมีคุณค่าพระวรสาร2ข้อด้วยกันนะคะนั่นก็คือคุณค่าพระวรสารข้อที่2ความจริงนะคะ ความจริงเป็นสิ่งยั่งยืนไม่ดับสูญแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแต่ความจริงจะยังคงอยู่นะคะเด็กๆคะต่อมานะคะคุณค่าพระวรสารข้อที่10นะคะนั่นก็คือความเรียบง่ายพอเพียงนะคะ การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพบความสบายและเป็นสุขเพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสิ่งภายนอกหรือสิ่งที่มีแต่อยู่ภายในใจหรือสิ่งที่เป็นนั่นเองนะคะเด็กๆคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะกับสาระการเรียนรู้ที่3ของเราในหน่วยผิวสัมผัสรูปร่างและรูปทรงก็จบลงแล้วนะคะครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะแต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะหรือทำกิจกรรมต่างๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ ถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพเด็กๆ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อเป็นการลงบันทึกความดี ในขณะที่เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ส่งเป็นประจำนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แต่สำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่เคยส่งนะคะ สามารถส่งความดีส่งกิจกรรมที่เด็กๆทำเข้ามาได้เลยนะคะครูมินรอชมภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ